สวัสดีครับ หลังจากที่ไม่ลงคลิปมานานนะครับ ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ ติดเกมนั่นเองนะครับ เหตุผลเดียวเลยงั้นวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตข้อมูลรายชื่อ monster นะครับที่มาโผล่ใน Monster Hunter Rise Sunbreak นั่นเองนะครับ ที่เราเนี่ยได้เห็นการเปิดตัวในงานCapcom Showcase 2022 เมื่อ 3-4 วันที่แล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และเพิ่มการมองเห็นให้เพื่อนๆที่ผ่านทางมาเนี่ยได้เห็นคลิปผมมากขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณครับอาริกาโต เขาบอกก่อนเลยว่า Monster Hunter ภาคนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ เคยดูแต่ยูทูบเบอร์สายมอนฮันคนอื่นเนี่ยเขาเล่นกันนะครับ เลยอาจจะมีการให้ข้อมูลไม่ถูกต้อง 100% นะครับ แต่ผมเนี่ยได้เล่น Monster Hunter ภาค World นะครับ แล้วก็ Iceborne แล้วก็เป็นแฟนเกมนี้ไปซะแล้วนะครับ เอาล่ะพูดพร่ำมาซะเยอะเลย มาอัปเดตข้อมูลด้วยกันดีกว่านะฮะ เอาล่ะ monster ตัวแรกที่เราได้เห็นเนี่ยมีชื่อว่า Espinas นะครับ เป็น monster เก่าจากภาค Frontier หรือเราอาจจะได้รู้กันในชื่อมังกรหนามนั่นเองนะครับ ในเวอร์ชันเก่าเนี่ย monster ตัวนี้จะขี้เซามากๆเลยนะครับ ขนาดเราโจมตีมันเนี่ย มันยังนอนไม่สนใจเราเลยนะครับ ต้องตีมันไปสักพักเลยนะ ถึงมันจะตีเรากลับนะครับ แต่ในตัวอย่างเนี่ยเจ้า Espinas ก็ยังนอนขี้เซาเหมือนเดิมเลยนะครับผม และบอกเลยนะครับว่าลูกไฟที่เจ้าตัวนี้ปล่อยออกมาเนี่ยขี้โกงใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่า hunter ที่โดนเข้าไปเนี่ยจะติดสถานะไฟพิษแล้วก็ชานะครับผม ตอนที่ผมเห็นว่าเจ้า Espinas เนี่ยมาแจมกับ monster ภาคนี้ด้วยนี่ก็แอบแปลกใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปกติ monster จากภาค Frontier เนี่ยไม่ค่อยไปโผล่ในภาคอื่นๆนะครับ เพราะพลังแต่ละตัวเนี่ยมันโคตรจะแฟนตาซีมากๆเลยนะฮะ เราเลยเห็น monster ภาคอื่นเนี่ยมาโผล่ในภาค Frontier แทนนะครับ ตัวต่อมานะครับไดเมียวเมอร์มิทอร์นะครับจาก Monster Hunter ภาค2 DOS นะครับ เป็น monster ปูขนาดยักษ์ที่ใช้กระโหลกของโมโนบอสเนี่ยมาทำเป็นกระดอง และเจ้านี่เนี่ยมีนิสัยรักสงบแล้วก็ร่างกายของมันเนี่ยจะปกคลุมไปด้วยกระดองที่แข็งแรงมากเลยนะครับ การที่เราจะโจมตีเข้าเนี่ยมันยากมากเลยนะฮะ และเนื่องจากที่ตัวของมันใหญ่และมีน้ำหนักมาก มันก็จะโจมตี monster ด้วยการกระโดดทับนั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้น้ำแรงดันสูงเนี่ยโจมตีเราอีกด้วย ตัวต่อมาครับไฟโลลักนาคาดาคินะครับ เป็น monster เดิมจากภาค Rise นี่แหละฮะ แต่มีสปีชีส์ใหม่ เป็นแมงมุมธาตุระเบิดนั่นเอง จากเดิมเนี่ยที่ใช้ใยแมงมุมไฟแล้วก็ skill เรียกลูกน้อง เปลี่ยนมาเป็นใยแมงมุมระเบิด แล้วก็ skill เรียกลูกน้องนะครับ มันจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นไปมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องมาล่ามันดูกันเองนะฮะ แต่ดูแล้ว monster จากภาค Rise เนี่ยที่มาใน DLC Sunbreak นี่จะเป็น sub-species กันซะเยอะเลยนะครับ อนาคตก็อาจจะมีตัวอื่นตามมาด้วยก็ได้นะครับ และ monster ที่หลายๆคนเนี่ยรอการกลับมาของมันสุดท้ายก็ได้ล่ากันจริงๆแล้วนะครับ อย่างโกอามาการ่านะครับที่มาจาก Monster Hunter ภาค 4 โกอาเนี่ยจะมี 6 แขนและขารวมกันนะครับ รูปร่างของมันเนี่ยจะคล้ายมังกรโบราณนะครับ แต่ก็ไม่ใช่มังกรโบราณ แต่จะคล้ายกับFlying Wyvern มากกว่านะครับโกอาในร่างนี้เนี่ยจะไม่มีตานะครับ ซึ่งจะทำให้มันมองไม่เห็นนั่นเอง แต่มันจะใช้สารพิเศษเนี่ยที่มันสร้างจากร่างกายของตัวเองที่เรียกว่า Frenzy Virus นะครับใช้ในการตรวจจับแทนการมองเห็นนั่นเอง นอกจากนี้นะครับขึ้นชื่อว่าไวรัสแล้วต้องส่งผลเสียต่อสิ่งมีชีวิตแน่ๆนะครับ Frenzy Virus เนี่ยเมื่อเหล่า monster เนี่ยโดนสารเหล่านี้เข้าไปเนี่ยจะทำให้เกิดการคลุ้มคลั่งนั่นเองนะครับ ซึ่งสังเกตได้จากดวงตาที่มีสีแดงแล้วก็มีไอควันปล่อยออกมาตลอดเวลา และเมื่อ hunter โดนไวรัสนี้เข้าไปก็จะทำให้ไม่สามารถ regen เลือดได้ แล้วก็โดนโจมตีแรงขึ้น และเมื่อมันโกรธเนี่ยมันจะงอกเขาคู่หนึ่งขึ้นมานะครับ และเขาคู่นี้เนี่ยจะสามารถควบคุมไวรัสที่มันปล่อยออกมาได้ แล้วก็สามารถปล่อยให้มันออกมาเยอะขึ้นได้นะครับผม และในตอนแรกที่ผมพูดไปว่านี่ไม่ใช่ร่างแรกนะครับ ใช่ครับกออาเนี่ยมีร่างเต็มวัยอยู่นะครับ แต่ที่เราเห็นเนี่ยในตัวอย่างเนี่ยจะเป็นแค่ร่างวัยเด็กนะครับ ซึ่งร่างเต็มวัยของกอเนี่ยจะต้องลอกคราบออกมานะครับ เมื่อลอกคราบเสร็จแล้วเนี่ยกออาจะกลายเป็นสีทองนะครับ แล้วก็จะมีตาขึ้นมานะครับ สามารถโจมตีแบบแม่นขึ้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็จาก Flying Wyvern นะครับก็จะกลายเป็น Elder Dragon นะครับ และไม่ต้องพูดถึงความโหดนะครับ แค่ตอนเด็กก็โหดแล้วครับ ตอนโตมาโหดกว่าแน่ๆนะฮะ และ monster ตัวสุดท้ายนะครับที่มาให้เราได้ล่ากันเนี่ยก็คือ Lucent Nargacuga นะครับ เป็น subspecies หายากมาจากภาค Monster Hunter ภาค 3 Ultimate นั่นเอง ร่างกายของมันเนี่ยจะมีขนที่แข็งเหมือนกับเหล็กนะครับ มีเกรดสีฟ้าขาว หน้าอกของมันจะเป็นสีทอง และการโจมตีของมันเนี่ยก็จะปล่อยหนามแหลมพิษไปโดยรอบนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมันสามารถล่องหนหรือหายตัวได้ด้วยนะครับ Lucent Nargacuga เนี่ยจะยังไม่ปล่อยให้เราได้ล่าในครั้งแรกที่เราเล่นนะครับ แต่ต้องรอการอัปเดตแรกมาก่อนนะครับเราถึงจะได้ล่าน้องกัน นอกจากนี้นะครับในตัวอย่างเนี่ยที่ปล่อยออกมา เราจะเห็นได้ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ใส่แผนที่เก่าจาก Monster Hunter 2 แผนที่ Jungle นะครับที่หลายๆคนคุ้นเคย แต่ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับว่าอย่างที่บอกครับผมเคยเล่นแต่ Monster Hunter ภาค World เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นใครที่สอยเกมนี้ไปแล้วก็รอล่ารอ grinding กันอย่างมันๆได้เลย ส่วนเรื่อง skill หรือท่าโจมตีใหม่ๆ อันนี้ผมยังไม่ทำคลิปออกมานะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องเทคนิคการเล่นหรือใช้ skill อะไรเท่าไหร่นะครับ ปกติก็แค่ดู monster นั่นเองนะฮะ จากมอนสเตอร์ที่ปล่อยออกมาเนี่ยท่านผู้ชมอยากจะล่าตัวไหนเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคอนเทนต์แนวนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ยอดพวกนี้เนี่ยสามารถทำให้คนที่ผ่านทางมาเห็นคลิปของผมได้มากขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ Enjoy Hunter.
Be careful! Whoa! A turf war!
Look down! He's up to something!
Let's go for a ride! Be careful!
They're starting a fight! Here it comes!
How'd you like this? You look like you still got that fire inside you, old Gallius.
You do as well, good Elder. What do you say? Full steam ahead.
Face my fury!
Take this!
Brace yourself!
ถ้าชอบคลิปนี้หรือคอนเทนต์แนวนี้ กดไลค์ เรียบร้อย ถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปทุย ถ้าชอบคลิปนี้หรือคอนเทนต์แนวนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง วันนี้ผมขอตัวไปนอนก่อน Enjoy ครับ จะมาให้ข้าวแล้ว อะไรนักหนาเนี่ย ทาสแมว